สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol นะคะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งค่ะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนาย ความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นดวงประจำปีนะคะ เราเริ่มจาก ชาวลัคนาราศีเมษก่อนเลยนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาคมจนถึง 20 เมษายนค่ะ เลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 10 12เนี่ยนะคะ ก็คือแทนเลขประจำเดือนนะคะ ก็คือเดือน 1 มกรานะคะ เดือน 2 กุมภาพันธ์เนาะ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไพ่ข้างบนก็คือไพ่ ทำนายนะคะ ส่วนไพ่ข้างล่างที่ใบใหญ่หน่อยเนี่ยก็คือไพ่ Clarify ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาดูคู่แรกกันก่อนนะคะ คือไพ่ใบแรกที่คุณได้เนี่ย คือ ประจำเดือนมกราคมนะคะ ก็คือว่า คุณเนี่ย เป็นช่วงที่พักผ่อนนะคะ เป็นช่วงที่ชาร์จพลังเพื่อที่จะได้ ต่อสู้ต่อไปนะคะ เหมือนว่าความรักของคุณน่ะยังมี energy ความที่ไม่โอเคอยู่จากปีนี้นะคะ ส่งต่อไปในปีหน้านะคะ ทั้งที่ Universe เนี่ยพยายามจะปลุกคุณแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังปลุกคุณไม่ตื่น พอปลุกคุณไม่ตื่นแปลว่าอะไร ก็คือคุณยังไม่ตาสว่างในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณก็เลยยังแก้ปัญหาไม่ได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยจะเป็นเดือนแห่งการชาร์จพลังนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยจะยังไม่คืบหน้านะคะ ก็จะนิ่งเป็นหลักนะคะ เดือนมกราคมนะคะ เดือน2ค่ะ กุมภาพันธ์เป็นยังไงบ้าง กุมภาพันธ์เนี่ยปรากฏว่า เหมือนคุณเนี่ยจะมีความรักเข้ามานะคะ หรือว่าคุณเนี่ยไปตกหลุมรักใครเข้านะคะ ซึ่ง คุณไม่รู้จะทำยังไง ทำตัวไม่ถูกนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็ เป็นลักษณะที่อาจจะเป็นความรักครั้งใหม่ ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นความรักกับคนรักเก่าก็ได้เช่นกันนะคะ สำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะคะ สำหรับเดือนมีนาคมนะคะ ใครก็ตามที่มีความรักฝังใจที่ไม่สามารถลืมคนรักเก่าได้นะคะ คุณเนี่ยจะดีขึ้นนะ แต่ว่าก็คือ หมายความว่ามันเป็นเดือนที่บางคนเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ ให้ความ สำคัญนะคะ มากกว่า1คนเนาะ แต่ว่ากรณีที่2เนี่ยเป็นลักษณะที่ว่า คุณเนี่ยไม่ได้ ฝังใจกับคนรักเก่าหรือว่าแฟนเก่าแล้ว แต่ว่าคนที่คุณคิดถึงอยู่เนี่ยคือคุณยังรักเขามากอยู่ แต่ว่าคุณเนี่ยจะต้อง เป็นลักษณะที่ถึงแม้ว่าคุณจะเจ็บอะ แต่ว่าคุณก็ยังทำเพื่อเขาอยู่เสมอนะ ก็คือคล้ายๆว่า คนรักที่คุณคิดถึงอยู่อะจะเป็นคนรักที่ คุณรักเขามากกว่าตัวคุณเองนะคะ เดือนมีนาคมนะ ต่อไปเดือนเมษายน ก็จะเป็นความรู้สึกที่คุณน่ะ เหมือนคล้ายๆเดือนกุมภาพันธ์เนาะแต่นี้หนักกว่าเดิมก็คือว่าคุณน่ะแก้ปัญหาความรักครั้งนี้ไม่ได้นะคะคุณก็เลยอยากจะ move on เนาะก็คือจะหนีไปในความสัมพันธ์นี้แต่ว่าทำไม่ได้เพราะว่าจะเป็นลักษณะที่ move on เป็นวงกลมนะคะก็คือจะแก้ไขปัญหาสถานการณ์นี้ไม่ได้นะคะแล้วก็อาจจะมีการจากไปของใครบางคนด้วยนะคะ สำหรับเดือนพฤษภาคมนะคะเหมือนว่าคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าใจเรื่องราวความรักได้นะคะหลังจากที่เดือน4เมษายนเนี่ยมีคนใดคนหนึ่งออกไปจากความสัมพันธ์นะคะคุณก็ได้แต่รอปาฏิหาริย์นะแล้วมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยเครียดมากอาจจะเป็นโรคซึมเศร้านอนไม่หลับแต่ว่าถึงแม้ว่าคุณจะเครียดเนี่ยแต่คุณก็มีความพยายามที่จะต่อสู้กับ ปีศาจในจิตใจของคุณหรือว่าความเป็น negative ความคิดในแง่ลบในจิตใจของคุณนะคะ ทีนี้ เดือนมิถุนายนนะคะเกิดอะไรขึ้น ก็จะเป็นความรู้สึกที่แบบ ตัดสินใจไม่ได้นะคะว่าจะเอายังไงดีจะแบบพอแค่นี้หรือว่าจะรอต่อไปดีนะคะเลยทำให้คุณน่ะรู้สึกว่า คุณหัวร้อนมากๆนะคะเป็นลักษณะที่ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยทั้งสองคนอาจจะเป็น ถ้าคุณคบกันน่ะมันจะเป็นลักษณะเหมือนบ้านไหม้นะคะหรือบ้านร้อนขึ้นมานะคะก็จะเป็นลักษณะที่เลือกไม่ได้ว่าจะทำยังไงกับชีวิตดีนะคะก็ให้ระวังเป็นไข้ด้วยนะคะในเดือนมิถุนายนเนาะ เดือนกรกฎาคมนะคะ มันเป็นการจบของบางสิ่งบางอย่างนะคะซึ่งก็คือความรักของคุณนี่แหละมันน่าจะจบลงเนาะอย่างสมบูรณ์หลังจากที่งงๆอยู่ว่าจะเอายังไงกับชีวิต ซึ่งมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเศร้ามากเลยนะคะเป็น สรุปว่าอกหักนั่นเองนะความรู้สึกอกหักล้วนๆเลยนะคะเดือนกรกฎาคมนะคะ แล้วก็มาดูกันที่เดือนสิงหาคมก็คือคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะเริ่มพูดคุยกับใครคนใดคนหนึ่งหรือคนอื่นได้เลยนะคะถึงจะมีคนเข้ามาแต่คุณก็ไม่จริงจังแล้วก็อาจจะคุยไม่ได้เป็นลักษณะที่คุณเนี่ยอยากจะส่องแฟนเก่าอยู่หรือคนรักเก่าอยู่แล้วก็คุณอาจจะมีลักษณะที่เครียดมากนอนไม่หลับโรคซึมเศร้าต้องระวังนะคะเดือนสิงหาคมปีหน้าเนาะ เดือนกันยายนเป็นยังไงบ้างเดือนกันยายนเนี่ยให้ระวังนะคะ ลักษณะของการโกหกไม่ว่าคุณจะเป็นเขาโกหกคุณหรือคุณโกหกเขานะคะ ในเดือนกันยายนปีหน้าเนาะโกหกเรื่องอะไรนะคะก็คือโกหก คุณอาจจะโกหกตัวเองก็ได้นะว่าคุณน่ะตัดสินใจได้แล้วนะคะแต่จริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ซึ่งถ้าไม่ใช่คุณ โกหกก็จะเป็นเขาโกหกนั่นแหละค่ะนะคะจริงๆก็คือไม่ยังตัดสินใจไม่ได้แต่โกหกว่าตัดสินใจได้แล้วนะอาจจะโกหกตัวเองก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้มาดูเดือน10 เดือน 10 เนี่ยก็คือให้ระวังการตกหลุมพรางของปีศาจในจิตใจตัวเองนะคะ หรือว่ากว่าจะรู้ตัวก็เมื่อสายเมื่อคุณได้ทำความรักหลุดลอยไปแล้วจริงๆนะ ก็คือเหมือนคุณฆ่าตัวตายโดยที่คุณเนี่ยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปนะคะ ฆ่าตัวตายหมายถึงว่าทำให้ความรักนี้จบลงแบบที่มันเริ่มใหม่ไม่ได้แล้วเนาะ ทีนี้เดือน 11 เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของความกลัวนะ คือกลัวว่าคุณจะต้องสูญเสียเขาไปตลอดกาลนะคะ เดือน 11 นะคะ แล้วก็เดือน 12 เนี่ยให้ระวังในเรื่องของ สุขภาพจิตนะคะ หรือว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ on off นะคะ ผุบๆโผล่ๆนะคะ คุณเนี่ยยังจะไม่สามารถที่จะไปโชว์ตัวหรือว่าไปบอกรักคนรักของคุณได้นะ เพราะว่าเหมือนคุณมีภาระมากมายนะคะ ติดภาระอยู่นะคะ ติดอุปสรรคอยู่นะคะ ก็ยังไปไม่ได้เนาะ สรุปว่าปีหน้า 2024 นะคะ ของชาวเมษนะ คือมันก็มีโอกาสทั้งมีความรักเข้ามาให้คุณนะคะ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็ให้ระวังว่ามันจะเริ่มอกหักก็คือเดือนกรกฎาคมด้วยความที่ มันมีปัญหาที่คุณเนี่ยไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ แล้วก็ยังคงสับสน แล้วคุณเนี่ยก็ ยังคงเป็นความรักแบบ on off อีกทีก็คือ อาจจะเริ่มอีกทีก็คือเดือน 11 หรือว่าเดือน 12 นั่นเองนะคะ เดือน 12 เนี่ยน่าจะเริ่มได้คุยกันใหม่นะคะ ถ้าไม่ใช่กับคนเก่าก็จะเป็นคนใหม่ไปเลยนะคะ นี่ก็เป็นคร่าวๆนะคะสำหรับ คำทำนายนะคะ ประจำปี 2024 สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาคมถึง 20 เมษายนค่ะ ก็ถ้าท่านใดชอบนะคะ การทำนายของแม่หมอนะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปค่ะ วันนี้แม่หมอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ